วันนี้แนนจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ที่จังหวัด Delft นะคะ อากาศตอนนี้นะคะ หนาวนะคะ แต่ข้างนอกเนี่ยยังมีแดดอุ่นๆนะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 10 องศานะคะ ทุกคนค่ะ แต่ข้างนอกเนี่ยแดดจ้านะคะ อยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่า ถ้าเดินออกไปข้างนอกเนี่ยนะคะ อากาศจะเป็นยังไง แต่ในบ้านเนี่ยหนาวนะคะ ทุกคนค่ะ เวลาเปิดประตูเนี่ยสัมผัสได้เลยค่ะ ถึงอากาศหนาวนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้แนนกับสามีนะคะ ก็ออกมาเดินข้างนอกนะทุกคนคะ สิ่งแรกที่เห็นในตอนนี้นะคะ อากาศที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ หนาวเย็นมากค่ะ แต่ว่าท้องฟ้าสดใสนะคะ มีแสงแดดอ่อนๆนะคะ ถ้ามองขึ้นไปบนต้นไม้นะคะ กิ่งไม้แห้งมากเลยค่ะ ต้นไม้แห้งมากเลยนะคะ ทุกคนคะ หนาวเย็นพอประมาณค่ะ ทุกคนค่ะ ตรงที่แนนเดินนะคะ จะเป็นสวนป่านะคะ มีคลองน้ำมีต้นไม้ธรรมชาติหลากหลายค่ะ ทุกคนค่ะ ผู้คนนะคะก็เอาน้องหมามาเดินนะคะ ช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ก็ถือว่าไม่หนาวจนเกินไปนะคะ 10 องศานะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ บรรยากาศรอบๆในสวนป่านะคะ ทุกคนคะ ประมาณนี้ค่ะ สวยมากค่ะทุกคนคะ อันนี้ในช่วงฤดูหนาวนะคะ ใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ถ้าเรามาเดินเล่นช่วงซัมเมอร์หรือว่าช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ทุกคนคะ บรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกคนคะ อากาศก็จะแตกต่างนะคะสำหรับแนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ฤดูหนาว ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ผลินะคะ สวยทุกฤดูเลยค่ะ ทุกคนคะ เพราะว่าแต่ละฤดูเนี่ยนะคะ จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันค่ะทุกคนคะ ว้าว สวยมากค่ะ แล้วก็อากาศเย็นสบายนะคะ ทุกคนคะ 10 องศานะคะ แต่ว่าไม่หนาวจนเกินไปค่ะทุกคน บรรยากาศน่าเดินมากค่ะ อันนี้คือบรรยากาศยามบ่ายนะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ของเมือง Delft นะคะ ทุกคนคะ บรรยากาศสวยน่าเดินค่ะทุกคนคะ Mooi sneeuw, hè? Echt mooi uitzicht.